เพิ่งขัดไม้ อันนี้เสร็จไม้สักนะครับ นี่ถ้าดูผิวเผินดูแบบบ้านนอก แบบบ้านผมนะ ไม้ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นไม้เก่าๆ เป็นไม้ไม่มีราคา เป็นไม้สำหรับทำฟืนและ ทำเชื้อไฟ ไม้ขี้เสี้ยนสัก หรือทางอีสานเรียกว่าไม้อ่อยไฟ ทำเป็นเสี้ยนไม้สัก ทางเหนือเขานิยมเอามาทำไม้ เสี้ยนสักหรือไม้ไม้อ่อยไฟ มันจะติดไฟง่าย ก็แต่มุมมองของผมมองมองแล้วน่าจะเป็นมา ไม้แบบมาตกแต่ง สวนให้มันสวยงามได้ครับ ครับสวัสดีครับมาพบกันเป็น อี พี ที่สามครับวันนี้ มาทำต่อให้มัน จะว่าเสร็จเลยก็ไม่ไม่เชิงครับทำต่อ วันนี้มี ทำเป็นโต๊ะ รากไม้ แบบว่าเป็นไม้แบบธรรมชาติ เราจะมาทำเป็นแบบ ดัดไปตามธรรมชาติ แต่ต้องใช้เวลาในการ มองว่า จะเอาวางแบบไหนจุดไหนทำยังไงนะครับ คอยติดตามดูกันนะครับอย่าเพิ่งเบื่อผลงานกันนะครับ อี พี หนึ่ง อี พี สอง ก็ อย่างที่ท่านได้เห็นแล้วครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สาม จะทำไปเรื่อยๆจน จน จะหมด นี่แหละ จน หมดความคิดว่าจะวางไว้ตรงไหน เรื่องเข้าป่าก็คงพักไว้ก่อนเพราะว่า มอเตอร์ไซค์ ยางรั่ว เอ้ยศรหลุด ไม่รั่วแล้ว ลูกศรมัน มันหลุดเลย จำได้ต้องเปลี่ยนยางใหม่ ส่วน เน็ตก็โดนตัดเรียบร้อยแล้ว เน็ตบ้านโดนตัดแล้ว เหลือก็จะใช้แบบ สมัครเน็ตรายวันนะครับ โหลดอัปโหลดวิดีโอเมื่อคืน อัปโหลดตั้งแต่ เที่ยงคืนถึงตีห้าเลยโอ้เน็ตไม่แรงเน็ตหนึ่งกิก เออหนึ่งเมก หนึ่งเมก สมัครเน็ตหนึ่งวันไว้ โหลดอัปโหลดวิดีโอไว้แต่เที่ยงคืนนึกว่าตื่นขึ้นมาตีสามเปิดดูยังได้ครึ่งนึง ตื่นทีนึงหกโมงเสร็จพอดี ประมาณห้าโมงเช้านะเสร็จก็ ติดตามกันเลยครับไม่พูดมาก อืม เค็ม ใช่นั่นน่ะว่ามันคล้ายๆสีพิษ ห้องไปละจิตก ฮัลโหล หิมก่อสร้างกันเลย เอาไว้ลดรับน้ำหนัก ขุดแปดสิบโล แปดสิบโลกับบย่านแล้วทีนี้ เย็บติดตรงนี้เลย รถเอาไงแล้ว โอ้ โน่แล้วเนาะ ไหนผมเขาพยายามหรอ
cái khăn ạ anh ăn bán là bữa bảo
มันกำลังหาจีมันกันนี้นะ
đây đây này มึงหันไปได้
กี่วันแต่วางเส้นเลย
ว่าบะเหลียวตายนี่
มอมันกำลังขึ้นมาแหมที่กูหาน่ะ
ตัวน้อยลำเบา
ขึ้นมาโจกำลังขึ้นมาไงอีอีอยู่เลย เดี๋ยวนี้ลูกบานออกออก
ในถ้ำนี่นี่
หัวกอกนี่นี่
เอานี่ตะกี้นี่
กำลังจีขึ้นมา
ผานะ
เออ
นี่นู้ประมาณนี้นี่
โอ้ก็อัน
เอาแล้ว
ใจยังวะ
ว้า คุณยาก
อยากอยากอยากบุกเนาะ
ไปเขาบุกออกก็เอาละ
หลับ ฮะ หลับแค่นี้ นี่ก็
ลาบ ข้าแกเป็นใครกินหากินคนเดียว
นี่ มีสั้นไปถ้าบัสั้นเอานั่นใส่เลย แต่งใส่ ใส่มัน
เล็กสองเล็กนิ้วเกิงป้อม
สอง มันยึดกันแล้วไป โอ้นักแปดสิบกระหนังได้ อ๋อ ลึกลึกเก็บอยู่ของ
นึกว่าไปไหลปุ๊บ
อืม เหล็ก ตอกสำหรับรับน้ำหนักได้ คนที่น้ำหนักเยอะๆนั่นเลย อืม สี่สิบก็เอาอยู่เงี้ย แต่จะหบแล้ว ไม่ได้แล้ว เป็นไรตอกไม่เข้า ไม่เสร็จทุกคนฟ้าร้อง ครึ้มค่ำครึ้มค่ำครึ้มค่ำเหมือนฝนจะตกสองวันติดแล้ว เมื่อวานก็อย่างเงี้ยครึ้มค่ำครึ้มค่ำฟ้าครึ้ม เหมือนฝนจะตกแต่มันก็ไม่ตกแต่วันนี้นี่ร้องทั้งร้องทั้ง เหมือนฟ้าจะผ่าก็เลย กลับเข้ามาก่อนยังไม่เสร็จดิ คาดว่าพรุ่งนี้เสร็จ ให้ทำทีละนิดที่จริงอ่ะ มันจะต้องทำจนถึงนู่นแหละหกโมง หกโมงกว่ายัง ยังมองเห็นอะไรอยู่นะอืมค่อยๆทำไปมันเย็นไง ช่วงเย็นนี่อากาศมันมันจะเย็นครับ อากาศจะไม่ร้อน ช่วงกลางวันนี่ไม่ไหวร้อน อีกอย่างเราทำกับ ตอไม้นี่ รากไม้นี่มันจะ เราต้องค่อยๆทำแล้วก็มองพิจารณาไปมันจะคดโค้งคดเลี้ยวของเขา ตามธรรมชาติ พยายามทำ ถามว่าทำทำไมก็อย่างนี้แหละ ถ้าให้ผมอยู่เปล่าๆอยู่ว่างๆมันก็ ทุกคนก็อาจจะเครียดได้นะเพราะว่า แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนที่ผมเดินไม่ได้ ความกังวลความเครียดเรื่องอย่างอื่นนี่ผมไม่มี มีแต่คิดว่าวันนี้ จะต้อง ดูแลชีวิตเรายังไง ช่วยเหลือชีวิตเรายังไงไปเรื่อยๆพอเราหายแล้วเราก็มองอีกมุมหนึ่ง คืออยู่เฉยๆเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วจะให้เรามานั่งแบบว่านั่งนั่งนอนนอนอยู่แต่ในห้องมันไม่ไหวแล้ว พอเราเดินได้อะไรเราก็ออกไปทำนู่นทำนี่ สิ่งที่หนักๆเราก็ไม่ทำเราก็จะรู้ตัวเองว่า อันเนี้ย หนักนะยกไม่ไหว จับจับดูเคลียร์เคลียร์ยกค่อยยกยกดูว่าเอออันนี้ มันหนักจริงมันก็ไม่ไหวอย่าฝืนเลย เดี๋ยวก็จะได้รับอันตรายต่อร่างกาย ของเรานะก็ ทำตามแบบว่าอันไหนหยิบจับได้ก็ทำไปเรื่อยๆทำให้เรารู้สึก สบายใจผ่อนคลายไม่มีอะไรที่จะมาคิดจะเครียด ค่อยๆทำไปตอนนี้ก็เน็ตก็โดนตัดเรียบร้อยละ ก็ไม่มีอะไร ไม่ได้กังวลเลยหรอกเพราะเน็ตมือถือก็ใช้ได้เราก็สมัครรายวันเอาเนี่ยแล้วก็ลงเลย เมื่อก่อนเราก็อยู่ได้ เมื่อสมัยก่อน ปี ห้าแปด ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดนะไม่มีเน็ตไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ในบ้านผมนะ เพิ่งมาติดเนี่ยปีสองสองห้าห้าเก้า ตอนนั้นแหละ ติดสัญญาณ ทั่วบ้านเลยตอนนั้นไม่มี ไม่ได้คิดไม่กังวลอะไร ดูทีวีแค่นั้นแหละตกเย็นก็ดูทีวีดูหนังกัน ดูแผ่นอะไรกันเมื่อก่อนนะแผ่นเยอะ ฝนตกแล้วทุกคน ดูดิ ตกเยอะเลย สุดท้ายฝนลงจนได้โอ้โห ลงเยอะเลยนะครับวันนี้วันแรกเลย ที่ฝนตกเยอะที่สุด อึ่งอ่างก็คงจะลงแล้วเมื่อกี้ลมมาพักหนึ่งแหละแต่ก็หายไปแล้ว แรงอยู่เหมือนกันชุ่มซ้ำชุ่มซ้ำ เออสัตว์เลยอึ่งเอ้ยอะไรชุ่มช่ำหมดแล้ว เดี๋ยวออกไปดูแมวก่อน ว่าฝนถูก ฝนตกเลยอี น้ำไหลเลย ที่ผมทำ แมงเม่าออกเลยนะ คูน้ำตรงนู้นไหลเลย ตรงนู้นไหลเลยนะ ไหลเป็นร่องเลย